สวัสดีครับ PP Auto ครับผม โอ้โห วันนี้นะครับ นางฟ้าเข้าบ้านครับ เป็น Nissan Almera นะครับ ปี สองพันสิบสาม มือเดียวป้ายแดง รถซื้อมาเงินสดเจ้าของลำดับที่หนึ่ง ไม่มีไฟแนนซ์เลยนะครับ เจ้าของลำดับที่หนึ่งนะครับ ซื้อมาเงินสดเลยนะครับ เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะแอร์ดิจิตอลนะครับ ยางยังใหม่เลยนะครับ เป็น Good year ครับ ดอกเต็มๆฮะ รถสวยมากภาษี หกหกเลยนะครับ ใช้ยาวยันปีหน้าครับ แล้วก็ลืมบอกไปที่สำคัญ มีประกันชั้นหนึ่งเหลือให้ถึงสิ้นปีด้วยฮะ โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไม่มีอีกแล้ว Nissan Almera ของเรานะครับผม นี่ฮะ สวยสดงดงาม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันสวยงามแค่ไหน อ่ะเดี๋ยวขอเสียงนิดนึง อ่ะขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยสตาร์ทหน่อยสิ โอ้โหภายในเรียบร้อยมากนะครับเปิดประตู นี่นะฮะ ชวบนะครับ นะครับ สวยสดงดงามนะครับ ภายในเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็น Air Bag คู่นะครับ แล้วก็เป็น Multi Function นี่นะฮะรถเดิมนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับ สวยมากๆนะครับรถไม่ต้องทำอะไร นี่ครับ สวยๆเลยนะฮะ ไมล์แสนโล ครับผม สวยมากไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไมล์แสนโลไมล์แสนโลไม่ต้องทำอะไรนี่ครับ สวยๆก็เลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ สวยมากรถสะอาดรถมือเดียวป้ายแดงครับ นะเจ้าของคนเดียวนะครับ แล้วก็ไม่เคยจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับ ซื้อมาเงินสดเลย โอ้สวยจริงๆ สวยมากๆนะครับ สวยมากๆนี่ฮะอ่ะเปิดฝากระโปรงหน่อย ภาษีใช้ยาวหกหกเลยนะครับผม ภาษีใช้ยาวแล้วก็ Book Service นะครับเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับสมุดรับประกัน เนี่ยฮะสะอาดสะอาดเลยนะครับ ครบกันเลยทีเดียวนะครับกุญแจแท้สองดอกจากศูนย์ด้วยนะฮะ Book Service อยู่ครบ รถเดิมจริงๆอ่ะ เดิมจนแบบ สุดยอดนะฮะนี่ฮะ ปีหกหก ใช้กันยาวเลยฮะ ประกันชั้นหนึ่งเนี่ย เหลือสิ้นปีกันเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ชั้นสองนะฮะชั้นหนึ่งเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับว่ามัน ว่ามันสวยกันยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ห้องเครื่องสวยมากนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับสติกสติกเกอร์อยู่ครบหมด เนี่ยฮะ นี่ฮะแผ่นเพจนะครับ อยู่ครบกันเลยทีเดียวนะครับแม่สวยสดงดงาม อ่ะโอ้โหสวยๆก็เลยทีเดียวนะครับ Nissan Almera นะครับปี สองพันสิบสามนะครับมือเดียวป้ายแดงแอร์ดิจิตอลนะครับ คันนี้เอาไปแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอฮะ รับไปเลยนะครับออกรถแค่ หนึ่งพัน นะครับผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าบาทที่ห้าปีโอ้โห ขอบคุณมากๆครับ